สวัสดีค่ะ มาร่วมกันสวดมนต์ช่วงเช้ากับรายการธรรมสาธุ จากนั้นรับชมรายการสุขใจไปกับธรรม เวลา 7 นาฬิกาพบกับ Family Center ต่อด้วยรายการสูงวัยไซเบอร์ จบแล้วมารับชมข่าวสารยามเช้าไปกับรายการข่าวการศึกษา และมาปิดท้ายช่วงนี้กับรายการ English Battle ค่ะ หยุดคิดก่อนใช้ ร่วมใส่ใจพลังงานนะคะ จากนี้ไปเชิญรับชมกฎหมายคลายเครียด และมาต่อด้วยรายการศีลสร้างสุข เวลา 10 นาฬิกามาอัปเดตกิจกรรมของสกรไปกับรายการสกรวาไรตี้ และมาปิดท้ายช่วงนี้กับรายการ Let's Go English ค่ะ ดินขาดป่า ฟ้าขาดฝน คนขาดใจ คุณผู้ชมคะ จบจากแจ้งรายการรับชมการเงินเพื่อชีวิต ต่อด้วยรายการภาษาไทยใครก็ได้ เวลา 13 นาฬิกาพบกับข่าวการศึกษา แล้วมารับชมรายการเกาหลีมีศัพท์ และมาปิดท้ายช่วงนี้ด้วยรายการเมียนมาน่ารู้จักค่ะ ร่วมกันสร้างเยาวชนให้ทุกคนรักป่านะคะ จบจากแจ้งรายการแล้วพบกับรายการชีวิตดีดี ไพ่ภาพพยากรณ์สร้างสรรค์อาชีพ ต่อด้วยรายการสถานีอาชีพ เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ชมสูงวัยไซเบอร์ แล้วมาปิดท้ายช่วงนี้ไปกับรายการ Family Center ค่ะ คุณคือพลังช่วยหยุดยั้งสภาวะโลกร้อน จบจากแจ้งรายการแล้วรับชมข่าวการศึกษา ต่อด้วยรายการจีนแจ่มจ้าน เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ชมฟังรู้ดูว้าว แล้วมาปิดท้ายช่วงนี้กับขยับแขนขยับขาค่ะ จบจากแจ้งรายการแล้วขอเชิญน้องๆ มาเตรียมตัวสอบไปกับรายการ ETV ติวเข้ม ม.ปลายวิชาภาษาไทย เวลา 20 นาฬิการับชมข่าวในพระราชสำนัก ต่อด้วยรายการกฎหมายคลายเครียดค่ะ จากนี้ไปรับชมรายการ Doctor and Kid พิชิตโรค และมาต่อด้วยรายการสุขภาพดีชีวีเป็นสุข จบแล้วมาสวดมนต์ก่อนนอนในรายการธรรมะสาธุ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ